สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนังคลิปนี้เรามาอัปเดตข่าวของป๋าจอห์นนี่เดปนะคะ เหมือนกับโดนบังคับให้ลาออกนะคะ จาก Warner Brothers เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันนะคะ สวัสดีน้องฟลุกด้วยนะคะ น้องฟลุกมาดูแลแชทนะคะ คุณคิงเจเดอเจถามว่าทำไม Warner ใจร้ายกับจอห์นนี่จังนะ คือปกติเนี่ย Warner Brothers เขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยทำอะไรมาก ตั้งแต่จอห์นนี่เดปถูกเลือกมาให้เล่นแล้วมีคนก็ต่อต้านกันมาก แต่ทีนี้เนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไปใช่ไหมจาก Warner เคยใจเย็นนะคะเอสรามิลเลอร์ก็ยังไม่ได้มีการจัดการที่เขามีภาพเขาไปบีบคอผู้หญิง Warner Brothers ก็ไม่ได้พูดถึงเลยนะคะ เรื่องเจมส์กันเขาก็ไม่มีปัญหา แต่ว่าทำไมอันเนี้ยปลดป๋าออกเฉยเลยนะคะ คือลักษณะการบอกเนี่ยก็คือเหมือนกับจากกันโดยดีนั่นแหละ เขาบอกว่าเขานับถือการตัดสินใจของ Warner Brothers อันนี้ด้วยนะคะ แล้วป๋าเองก็ขอบคุณแฟนๆที่ส่งกำลังใจไปให้เขา แต่ว่าประเด็นมันก็คือที่แตกต่างจากกรณีอื่นๆของ Warner Brothers นะ คือการตัดสินคดีที่ประเทศอังกฤษนะคะ จอห์นนี่เดปเนี่ยไปฟ้องนิตยสารก็สิบอันหนึ่ง ซึ่งเรียกจอห์นนี่เดปว่าคนซ้อมเมียนะคะ อันนี้คดีนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการฟ้องระหว่างจอห์นนี่เดปกับแอมเบอร์เฮิร์ดนะ ต้องแยกกันก่อนนะคะไม่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกัน แต่เพียงแต่ว่าจอห์นนี่เดปบอกว่ามาเรียกเขาว่าคนซ้อมเมียเนี่ยมันไม่ได้ เขาเรียกร้องความเสียหายนะคะ ซึ่งศาลก็ตัดสินว่า นิตยสารนั้นไม่ผิดนะคะ แล้วศาลมันเป็นศาลแพ่ง ไม่จำเป็นต้องตรวจสอบแบบอย่างมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันจริงหรือไม่จริงนะ อันนี้แค่แค่มีความน่าจะเป็นว่ามันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าน่าจะเป็นจริงเนี่ยเขาก็สามารถตัดสินได้แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ก็แพ้ไปนะคะ เขาไม่ได้ถามว่าผู้หญิงทำอะไรมาก่อน นึกออกไหม คือถ้าคุณเคยแบบแตะต้องแม้แต่ครั้งเดียวก็ถือว่าเรียกว่าคนซ้อมเมียละ การตัดสินของศาลมาแบบนี้ Warner Brothers ก็เลยเริ่มดิ้นนะคะ คุณเลนทนบอกว่าป๋าแพ้จริงๆใช่ไหมครับ อันนี้แพ้ในแง่มุมของแค่ว่าตีตาว่าคนซ้อมเมียเนี่ยมันถูกหรือเปล่า แล้วศาลก็บอกว่าก็ถูกแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วจอห์นนี่เทปก็อุทธรณ์ไปนะคะ อีกแหล่งบอกโดนปลด อีกแหล่งบอกออกออกเองนะคะ อันนี้เหมือนกับเขาขอให้ลาออกนะ คือแบบไม่ได้เหมือนกับไล่ออกไล่ออกอะแต่ว่า คุณลาออกเถอะ ทาง Warner Brothers เองเนี่ยก็ปล่อยปล่อยทางลงให้อะให้เดินสวยๆ ไม่ได้บอกว่าฉันปลดเดี๋ยวนี้ นึกถึงปลดเดี๋ยวนี้คือแบบดิสนีย์กับเจมส์กัน คือแบบไล่ออกเลยนะคะ แต่สุดท้ายดิสนีย์ก็ไปง้ออยู่ดีนะ นิตยสารนี้นะคะ ฟุกบอกตอนออกข่าวป๋าถอนออกจากบทตั้งหัวข่าวอย่างเดือด พวกนี้นะเวลาเราเห็นหัวข้อข่าวนะคะ เขาดีไซน์มาให้เราโกรธ เขาดีไซน์ให้เรามีอารมณ์ร่วม เราจะได้แชร์ไง เป็นเป็นธรรมดานะคะ ไม่ชอบเหมือนกันนะคะ พี่อมนึกว่า Warner Brothers นะคะ จะจะรอศาลของอเมริกาก่อน แต่อันนี้ไม่รอเลยนะ เขาบอกว่าวงใน Warner Brothers เขาได้ทำการสืบสวนเพิ่มเติม แล้วก็ไม่ได้ happy กับ ป๋าเดปอยู่แล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ เห็นคุณจอห์นแคมเปียเขาบอกมานะคะ แล้วเขาบอกอีกว่าในหนัง Fantastic Beasts เนี่ย เขาจะ recast ใหม่ค่ะ Grindelwald นะคะ หรือ Grindelwald แล้วแต่จะเรียกนะคะ ก็จะต้องเปลี่ยนคน อันนี้ก็น่าเสียดายนะคะ แล้วหลายคนถามด้วยทำไม Amber Heard ไม่ถูกปลดออกนะคะ พี่อมว่าก็ไม่แน่นะ ขึ้นอยู่กับว่าคดีของประเทศอเมริกานะคะ เขาตัดสินยังไง ถ้าศาลเนี่ยเข้าข้างจอห์นนี่เดปอาจจะมีสิทธิ์ที่แอมเบอร์โดนปลดก็ได้นะคะ แล้วถ้ามาดูแฟรนไชส์ Fantastic Beasts ลองมาดูรายได้นะคะ รายได้ภาคแรกเนี่ยแปดร้อยกว่าล้านทั่วโลก งบหนึ่งร้อยแปดสิบล้าน แต่ว่าภาคที่สองเนี่ยหายไปสองร้อยล้านนะคะ หายไปถือว่าเยอะพอสมควรอ่ะ ปกติมันควรจะขึ้นหรือว่าตกมาเนี่ยควรจะตกมาประมาณร้อยหนึ่ง แต่อันนี้คือแบบหายไปสองร้อยนะ ถามทางบ้านนะคะสำหรับ Fantastic Beasts เนี่ย จริงๆเริ่มมีการถ่ายทำไปแล้วด้วยนะ อยากให้ใครมาแสดงแทนนะคะ เอาคนเดิมไหม คอรินนะคะ สุดหล่อคนนี้นะคะ แต่จริงๆพี่อมอยากให้เขาอยู่ต่อตั้งแต่แรกนะ แต่จะมาได้หรือเปล่า ตอนนี้คนนี้เขาถ่าย The Batman อยู่นะคะ แต่บางคนก็บอกว่าให้ cancel หนังหนังเซตนี้ไปเลยนะคะ ส่วนตัวแล้วพี่อมยังอยากจะรู้ว่ามันจะไปทางไหน แต่ถ้าเขาจะ cancel น่ะพี่อมก็ไม่เสียดายนะ พี่อมบอกมาเสมอว่าในโลกของ Wizarding World โลกของ Harry Potter เนี่ย มันควรจะมีต่อแต่ว่ามันควรจะเป็นซีรีส์นะคะ จะได้ดูกันแบบลึกๆ ยาวๆ แต่ทางบ้านคิดว่าไง <laughs> ทิ้งไปเลยดีไหมแฟรนไชส์นี้นะคะ คุณไอซี่บอกยังอยากดูอยู่นะคะ ไม่อยากให้ทิ้งนะคะ คุณไมล์บอกว่าอยากดูแบบซีรีส์ คุณวิกบอกภาคสองง่วงมากนะคะ ใส่การเมืองเยอะ พี่อมว่ามันแบบถ้าจะทำ Fantastic Beasts อ่ะ ควรจะทำหนัง Fantastic Beasts ไปเลยแบบเออเล่นสัตว์มหัศจรรย์อะไรอย่างเงี้ยพี่อมก็ชอบอยู่ภาคแรกพี่อมก็ชอบนะคะ คิดว่าน่ารักดี แต่ว่าภาคสองเนี่ยมันเหมือนฉีกไปอ่ะ จะเล่าเรื่องแบบดัมเบิลดอร์ถ้าจะทำหนังอย่างนั้นนะ ไม่ต้องเอาสัตว์มาหรอก เอานิ้วมาทำไม อยู่ดีๆแบบในหนังก็ไปจับตัวอะไรอย่างเงี้ย ไปเต้นท่าเป็นแรดเป็นอะไรก็ฮา แต่มันไม่เข้าอ่ะ มันไม่เข้ากับโทนของ โอ้โห แบบ Grindelwald มาอย่างเงี้ย ดัมเบิลดอร์เดี๋ยวต้องมีการปะทะกัน การดวลเวทมนต์ที่ยิ่งใหญ่ แล้วมันเข้ากับสัตว์ตรงไหนวะ คือมันไม่เข้ากันไง แต่ถามว่าอยากเห็นไหมก็อยากเห็นอยู่นะคะ แต่ว่าภาคใหม่ ภาคใหม่มีคนเขียนบทแล้วนะ มีคนมาช่วย เจ เค แล้วนะคะ ซึ่งพี่ออมฟังดูแล้วก็โล่งใจมากนะคะ <laughs> เพราะว่าเจ๊เนี่ยเวลาเขียนบทนี่เจ๊จะมาร่ำพรรณนาเหมือนนิยายไม่ได้นะ บทหนังมันต้องกระชับกระชับใช่ไหมคะ รอลุ้นกันละกัน หนังเรื่อง Fantastic Beasts ภาคสามนะคะ จะฉายในปี สองพันยี่สิบสอง เอาให้จริงเถอะ พี่ออมว่าเขาก็เลื่อนกันไปเยอะนะ หนังที่เราควรจะได้ดูเรายังไม่ได้ดูเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ฉาย สองพันยี่สิบสอง หรือเปล่า แต่ว่าเขา production เขาก็เริ่มถ่ายทำไปแล้ว อยู่ที่ลอนดอนนะ จริงๆอ่ะ การตัดสินใจเนี่ยนะ ที่โดนขอให้เขาลาออกเนี่ย เกิดขึ้นที่ลอนดอนแสดงว่าจริงๆ จอห์นนี่เดปเนี่ยเตรียมตัวที่จะถ่ายทำเรียบร้อยแล้วนะ เพราะกองถ่ายอยู่ที่ลอนดอนนะคะ อันนี้ก็น่าเศร้านะ แต่ว่า ไป rehab มาแล้วกันเนาะ เพราะจริงๆปัญหาในกองถ่ายเนี่ย ไม่ได้พูดถึงการซ้อมเมียนะคะ แต่หมายถึงปัญหาที่จะแบบมาสายเมาหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันได้ยินมาเยอะมากไง ทำไมผู้หญิงเวลามีข่าวแบบนี้ถึงกลับกลับมายากกว่าผู้ชายคะพี่ออม ลองนึกถึงก็ได้ข่าวล่าสุดแบบคริสแพทที่คนออกมาโหวตกันอันนี้ฮามาก คนออกมาโหวตว่าคริสไหนแย่ที่สุด แล้วคนก็บอกว่าคริสแพทแย่ที่สุด มีเทียบคริสพายอะไรอย่างเงี้ย เราแค่แบบคนบอกว่าคริสแพทไม่ใช่คนที่ไม่ใช่คริสที่ดีที่สุดอะตัดทิ้งได้เลย ดาราของ Avenger เนี่ยแบบ assemble ออกมาเหมือนใน Endgame ออกมาปกป้องกันใหญ่เลยอะคือ <laughs> จำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ สาวๆนี่โดนหนักนะ ไม่เห็นมีใครออกมา defend กันแบบ ออกมาเป็น assemble นะคะ ก็ธรรมดานะคะ เราก็ตระหนักไว้ว่ามันมีความต่างกันนะคะ ไม่เคยอินกับแอมเบอร์ตรงๆเลยนะคะ เคมีระหว่างนางกับบทฮีโร่ drop สุดถ้าเทียบกับคนอื่นนะคะ พี่ออมว่าเขาดีแค่สวยใน Aquaman นะนะ พี่ออมชอบเคมีแบบกุ๊กกิ๊กน่ารัก แต่ถ้าในแง่มุมของฮีโร่แล้วแค่มีฉากเท่ๆเท่านั้นเอง arc ของเธอพี่ออมว่าไปถึงการเดินทางของตัวละครนะก็ธรรมดานะคะ แต่เห็นช่องของ Grace Randolph เนี่ยเขาบอกว่า Warner Brothers เขาเตรียมไว้แล้ว เขาจะลดบทบาทของ Amber Heard ลงนะคะ คือถ้ามันมีปัญหาอะไรจริงๆบทนี้ตัดไปก็ได้ แล้วเขาก็กำลังเล็งๆหานักแสดงผู้หญิงมาเล่นใน Aquaman นะคะ ก็ต้องรอดูคดีแล้วกัน ถ้าสมมติว่าคดีที่อเมริกาเนี่ย Amber แพ้นะคะ ก็มีสิทธิ์ที่ Amber จะไม่อยู่ต่อนะคะ แต่ว่า ตอนนี้ก็ยังอยู่ไปก่อนนะคะ แต่เขามี backup plan ของ Warner นะคะ Warner Brothers ยังขายอยู่ไหม ยังขายอยู่ไหมนะคะ อ๋อ ยังฉายเหรอ ยังไม่มีการประกาศเลื่อนออกเป็นทางการนะคะ แต่คาดว่าน่าจะเลื่อน เพราะว่าเคสของไวรัสเองอเมริกาพุ่งปี๊ดเลยนะคะ ของยุโรปเองก็แบบหนักมาก ปิดแบบล็อกดาวน์กันนะคะ แม่แม่พี่อมก็เพิ่งบอกว่า เออ ปิดแบบสนิทไม่ให้ออกจากบ้านกันเลยนะคะ คิตตี้บอกผู้หญิงที่ฉันรักใน Aquaman คือนิโคลคิดแมน yes Love Her นะคะ ผลลิ้นบอกเอานางเอก Maze Runner มาเสียบนะคะ เราไม่เราเราจอห์นนี่เดปเอาใครมาเสียบแทนสำหรับพี่ออมกับ Fantastic Beasts เนี่ย ตอนนี้มันเริ่มแผ่วแผ่วลงไปทุกทีทุกทีนะคะ ต้องดูว่าเขาเลือกใครจะมาเล่นเป็นแบบมาแทนจอห์นนี่เดปต้องดูว่ามันน่าสนใจไหม ถ้าน่าสนใจอย่างเงี้ย เราอาจจะกระเตื้องความอยากดูขึ้นมานิดนึง แต่ตอนนี้นี่ อยากดูน้อยมากนะคะ อยากไอ้นี่มากกว่า อยากเล่นเกม Hogwarts Legacy นะคะ <laughs> สนใจเกมมากกว่าเราไปเรารอเกมแล้วกันนะคะอ่ะช่วงนี้ช่วงโบนัสนะคะ ใครอยากจะถามอะไรถามมานะคะ คุณเอกนะคะ กลัวว่าถ้าคนอื่นมาแทนจะไม่อินกับบท Grindelwald นะคะ แต่จริงๆอ่ะ ในเรื่องนี้นะพี่ว่าจอห์นนี่ไม่ได้ทำแย่เลยนะ ที่ที่มาแสดงอะนะคะพี่ว่าเขาทำได้โอเคด้วยซ้ำถ้าจะติเรื่องอะไรพี่จะติเรื่องบทมากกว่า มาก็น้อยหรือว่าในการเขียนบทเส้นเรื่องหรืออะไรต่างๆอ่ะพี่ออมไม่ได้ถูกใจ Grindelwald มาก แต่มันไม่ใช่ที่จอห์นนี่เดปอะนึกออกไหมไม่ใช่ความผิดของเขาเลยนะคะ แล้วเขาก็แสดงฉากไล่ไล่เวทมงเวทมนต์อะไรก็ดูดีอะก็ดูน่าสนใจดีอะแต่ว่าเขาไม่ค่อยได้ทำอะไรมากในหนังไง งั้นผมเชียร์โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์นะคะ เห็นเกรซแซนดอปบอกว่า Warner Brothers สนใจอยู่เหมือนกัน ป่าจากป่าเดฟจะมาเป็นป่าป่าดาวนะคะ โรเบิร์ตเป็นยังไงนะคะ ก็ได้นะ แต่รู้สึกแบบความสัมพันธ์แบบจะเป็นถ้าจะข้ามมานะ ก็จะข้ามมาอยู่ฝั่ง Warner Brothers ไม่รู้จะมีคนด่าหรือเปล่า เพราะว่าลองนึกถึงเจมส์กันอย่างเงี้ยจาก Disney Marvel นะคะ พอมา ดี ซี Warner Brothers คนก็บอกอุ๊ยอีนี่เป็นสายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ผีชีวะจะมีทั้งหนังและซีรีส์นะคะ พี่อมว่ายังไง หนังพี่อมว่าคงออกมาเป็นเกรด B อีกเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็ดูเหมือนเดิมเพราะพี่ออมชอบอะไรที่แบบมันๆไม่ต้องคิดมากนะคะ ซีรีส์ก็คงดู แต่ตอนเนี้ยพี่ออมจะหันไปสู่ซีรีส์มากกว่า เปิด Amazon ให้ดูนะคะ จะบอกว่าของ Amazon เนี่ยนะ ดูได้ในระหว่างที่คุณอยู่ abroad คืออะไรวะ อยู่อยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย แต่ของ Hulu นะคะ มันดูต่างประเทศไม่ได้ แล้ว Hulu ใครเป็นเจ้าของรู้ไหม ดิสนีย์เป็นเจ้าของค่ะ แสดงว่าถ้าสมมุติว่าในตอนเดือนธันวาคม ที่เราจะได้ดู WandaVision ประเทศไทยยังไม่มา พี่ออมไม่สามารถเข้าเข้า account ถูกต้องตามกฎหมายได้ แต่จริงๆอ่ะดิสนีย์ไทยเนี่ยควรจะรีบได้แล้วนะ พร้อมที่จะจ่ายแต่ไม่มานี่โกรธนะ เห็นแค่หารับสมัครงานของ Disney Plus ไทยนะคะ เอาให้ทันแล้วกัน ไม่งั้นฉันจะมุดแหลกนะคะ วันหน้าเดือนหน้าใช่ไหมครับพี่ เขาบอกปีนี้นะคะ เดือนหน้าน่าจะแบบ make sense ที่สุดนะคะ โอเค คลิปนี้นะคะพี่ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะ ที่เข้ามาดูกันถึงท้ายคลิปนะคะ ก็ thank you super fan ทุกคนที่มานะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามกันกดติดตามกันได้ เพราะว่าเดือนหน้าเนี่ย เราจะได้น่าจะได้เจอกันทุกวีคนะคะ เมาส์กันหลังดู WandaVision ถ้ามันจะฉายในไทย <laughs> รู้สึกว่าต้องมีแบบดอกจันไว้นะ ถ้ามันจะฉายในไทยนะคะ คลิปนี้พี่ออมไปก่อนค่ะ love you ทุกคน thank you ที่เม้นกันอย่างสุภาพนะคะ bye.